ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระนาคปกกรุเมืองไพร อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พระกู่เก่ายุคทวาราวดีที่มีอายุถึง 1,400 ปี ถือว่าเป็นพระกู่เก่ากุหนึ่งของประเทศไทย ในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 12 อิทธิพลของวัฒนธรรมทวาราวดี ที่มีรากฐานมาจากวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาจากประเทศอินเดีย ซึ่งเจริญรุ่งเรืองอยู่ทางภาคกลางของประเทศไทย ได้เริ่มส่งอิทธิพลผ่านทางจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ เข้ามายังบริเวณลุ่มแม่น้ำมูล แม่น้ำชี ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างและแพร่หลายอยู่จนกระทั่งราวปลายพุทธศตวรรษที่ 15 เขตจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้พบร่องรอยหลักฐานของวัฒนธรรมทวาราวดีที่นับได้ว่าเป็นวัฒนธรรมสมัยประวัติศาสตร์ ระยะแรกเริ่มกระจายอยู่ตามบริเวณชุมชน สังคมเกษตรกรรมดั้งเดิม สมัยก่อนประวัติศาสตร์หลายแห่งด้วยกัน เช่น บริเวณพื้นที่อำเภอเมืองพบหลักฐานโบราณวัตถุที่เกี่ยวเนื่องในพุทธศาสนา อันได้แก่ใบเสมาหินทรายที่มีลักษณะเฉพาะของสมัยทวาราวดี ที่พบอยู่ตามวัดต่างๆภายในตัวเมือง ซึ่งไม่ได้เคลื่อนย้ายมาจากที่อื่น และมีแก่นเป็นรูปสันนูนขึ้นตรงกลางใบ นอกจากใบเสมาแล้วก็ยังมีโบราณวัตถุอื่นอีกเช่นระฆังหิน พระพุทธรูปสำริด วัดต่างๆที่พบหลักฐานเหล่านี้ก็ได้แก่ วัดสะทอง วัดเหนือ และวัดบึงพระลานชัยเป็นต้น ส่วนหลักฐานของวัฒนธรรมทวารวดีในเขตอำเภอเสลภูมิ พบที่บ้านเมืองไพร ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่มีลักษณะเป็นเนินดิน รูปร่างรีมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 500 เมตร เดิมเป็นเมืองที่มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบ แต่ในปัจจุบันได้ถูกไถปรับจนเปลี่ยนสภาพไปเกือบหมดแล้ว ภายในตัวเมืองเคยมีชาวบ้านพบโบราณวัตถุต่างๆ เช่น เศษภาชนะดินเผา ก้อนศิลาแลง กระเบื้องมุงหลังคา กำไลแขน แหวน พระพิมพ์ดินเผา เมล็ดข้าวสารสีดำ กระดูกสัตว์ กระดูกมนุษย์ ขี้แร่ แม่พิมพ์พระเครื่องประดับที่ทำจากหินทราย และลูกปัดแก้วเป็นต้น โบราณวัตถุในพุทธศาสนาที่สำคัญที่พบในบริเวณเมืองโบราณบ้านเมืองไพรได้แก่ใบเสมา ทั้งแบบที่ทำด้วยหินทรายและศิลาแลง ทั้งแบบลูกทรงยาวและแบบปลายมน บนใบเสมา จะจำหลักลวดลายเป็นเส้นแกนแนวตั้ง ส่วนบริเวณที่พบจะอยู่บริเวณทางทิศใต้ของหมู่บ้าน และตามวัดต่างๆ อันได้แก่วัดสว่างอารมณ์และวัดเทพธิดาเทวันเป็นต้น โบราณสถานและโบราณวัตถุอีกประเภทหนึ่งคือ พระพิมพ์ดินเผาที่พบ ก็คือพระนาคปก พระนาคปกกรุเมืองไพรเป็นพระกรุที่มีอายุการสร้างประมาณ 1,200 ถึง 1,400 ปี ยุคเดียวกับพระกรุพระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม พระกรุเมืองฟ้าแดดสูงยางอำเภอกมราไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ และพระกรุกันทรวิชัยอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นศิลปะยุคทวาราวดีเหมือนกัน พระนาคปกกรุเมืองไพรจังหวัดร้อยเอ็ดมีการขุดพบเมื่อปีพุทธศักราช 2517 ขุดพบที่เนินดินหลังบ้าน ของนางทองม้วนและนายบุญมา ซึ่งอยู่ที่ตำบลเมืองไพร อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด พระเครื่องที่พบครั้งนี้มีจำนวนประมาณ 3,000 กว่าองค์แต่ก็มีพระ ที่ชำรุดแตกหักเสียหาย เกือบ 50% โดยเป็นพระเครื่องเนื้อดินผสมผงและเป็นพระพิมพ์นาคปกทั้งหมด ซึ่งในเวลาต่อมาพระเครื่องพิมพ์นี้ก็ได้ขนานนามว่าพระนาคปกกรุเมืองไพร เป็นที่สังเกตอยู่อย่างที่เนื้อพระกรุนี้จะใกล้เคียงกับพระสกุลลำพูนมาก จะผิด ไปบ้างก็ตรงเนื้อกระด้างไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ถึงกระนั้นพระบางองค์ก็จะมีฝ้ากรุลาดำเป็นดวงหุ้มอยู่แน่นหนา พระนาคปกกรุเมืองไพรเป็นพระเครื่องพิมพ์นาคปกปางสมาธิประทับนั่งบนฐานขดนาค3ชั้น โดยมีขนาด7เศียรแผ่ปรากฏอยู่เบื้องหลังองค์พระอย่างชัดเจน นับเป็นพระเครื่องแบบทวาราวดียุคปลายพิมพ์แรก ที่ให้ความอลังการไว้อย่างครบถ้วนทีเดียว ข้อแตกต่างระหว่างพิมพ์พระปกเมืองไพรเป็นพระเครื่องที่มีขนาดเดียว แต่พิมพ์พระหาใช่ว่าจะเหมือนกันไปหมดก็หาไม่ เมื่อตรวจดูแล้ว พระนาคปกกูนี้จะแยกพิมพ์ออกได้ถึง2พิมพ์ด้วยกันดังนี้ ก็คือพิมพ์ใหญ่ ลักษณะผึ่งผายสมส่วนความงามอยู่ในระดับขั้นดี การตัดส่วนดีมาก เพราะปีกที่รองรับนาคปกเจ็ดเศียรนั้นจะปรากฏแผ่กว้างรองรับนาคไว้ โดยไม่โค้งเว้าเลยพระเนตรของพระพิมพ์นี้ อยู่ในอาการของครึ่งปิด ด้านหลังจะอูมมากคล้ายกับแตงกวาผ่าซีก และจะมีลายมือติดอยู่ด้วย ส่วนพิมพ์เล็กลักษณะของพิมพ์เล็กนี้ ถ้าดูในด้านความงามแล้ว นับว่าเป็นเยี่ยมดีกว่าทุกพิมพ์ แต่ปีกที่รองหน้าเกศเศียรนั้นจะมีการตัดส่วนโค้งขยักอยู่หลายตอนที่บริเวณเศียรนาค พระเนตรพิมพ์นี้จะเป็นตุ่มปรากฏเด่น เป็นพระเนตรขณะลืมตาอยู่ ส่วนด้านหลังจะมีลายมือติดอยู่แต่ไม่อูมนูนจนเกินไป และบางองค์ด้านหลังเกือบจะแบนราบก็มี พระทั้งสองแบบนี้เป็นการแยกพิมพ์พอให้เห็นข้อแตกต่างกันเท่านั้น ซึ่งความจริงแล้วถ้าหากเราไม่สังเกตอย่างละเอียดกันแล้ว พระนาคปกกรุเมืองไพรนี้ก็จะแลดูเหมือนเหมือนกันไปหมด การที่ต้องแยกไว้นี้ก็เป็นเรื่องของนักสะสมรุ่นเก่าที่ได้ทำการสังเกตพระแล้วนำมากำหนดข้อแตกต่างกันไว้เท่านั้น ส่วนในด้านพุทธคุณแล้ว ต่างองค์ต่างพิมพ์ต่างก็เหมือนกัน และดีอยู่ในระดับเดียวกันโดยไม่ได้ลดน้อยไปกว่ากันเลย ส่วนพุทธคุณของพระนาคปกเมืองไพรนั้น ก็เปรียบเสมือนมีพญานาค แผ่พังพานปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย และเมตตามหานิยม วิธีพิจารณาพระกุนี้ก็คงพิจารณาจากความเก่าของเนื้อพระทวาราวดีที่มีอายุหลายพันปี การดูเนื้อหาพระก็ไม่แตกต่างจากพระกรุของสายภาคอีสานทั่วไป เช่นพระกุนาดูน พระกุกันทรวิชัย พระกุเมืองฟ้าแดดสูงยาง เพราะความเก่าความแน่น การหดตัวโดยธรรมชาติ ราดำที่เกิดขึ้น เพราะพระมีอายุหลายพันหลายร้อยปี ถ้าใครพิจารณาพระกุเก่าที่มีอายุหลายร้อยปีเป็น ก็คงพิจารณาพระกุนี้ได้ไม่ยาก ครับ และนี่ก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยหลายพันปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ